สงสัยเขาทำเบ้าให้ไอ้ปิกอัพอยู่นะ อืม เสียงดังก๊อกก๊อกเด้อ อืม เมื่อกี้นี่เห็นลุงวุฒิย่างไปนี่อยู่ อืม
แม่บอกเนี่ย
อืม สงกรานต์ก็อยู่นี่ ไปไปเบิ่ง
อันนี้เรื่องเพื่อนเขาตอนไปเบิ่งไงผู้ใหญ่บ้านมากันเส้นสัญญาเส้นกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาคนไม่เอา
ตรง
ไปกลางตรงนี้ว่าผมอยู่นะมันเราไปได้บ่ เนี่ยหมดเลย
เดี๋ยวอันอันนี้เพิ่นสิเอานอนตะแคงบ่นะวุฒิเอาทอนอนตะแคงบ่
เอาไปตัดต้นมะม่วงเขาเห็นยัง
บ่ฮู้จักว่าเป็นหมกม่วง
เดี๋ยวท้องจะเสีย
ลงไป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  ผมปูน
เลี้ยวเข้ามาเห็นรถตาจอดอยู่ว่างหันก็เลยเลี้ยวเข้ามา ก็เห็นรถอันก็เห็นอาวุธยางมา ก็เลยเว้ากับบักเติ้ลว่านี่เด้นี่เด้ว่าซั่นก็จอดนี่แหละ
ไปมาพอไปมุนยกคู่ไปมุนมุนยกปีจุ่มแล้วมุนแล้วมุนออกไปได้จังหวัด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็ผู้เดียวเอาลงกัน
อืม
เดี๋ยวค่อยมุ่นก็ได้
อืม
มุ่นเพิ่นจูงมาพร้อมแล้วมุ่นเพิ่น
เพื่อเขาสิมาจิกว่าหยัง
อืม
แล้วบ่สุดอก
ก็ต้องทิ้งเก่งเนาะคุดเดียวก็แล้วนะจ๊ะคุดแต่ว่าเนี่ย
บริยาเลยกู เงินพันไม่กูคุณแรกมือเดียว
ภาษาวะติ
อ๋อดีเราตั้งกูนี่ตัวนี้นะ
โอ้ยต้องพ่อแล้ว ไม่ได้นั่งบนที่หรอกว่า
เนี่ยพ่อจะเมื่อเว้ย
ก็เมื่อตัวแล้วงานเนาะ
เมื่อลามึงตั้งว่าเดี๋ยวไปก็บ่เห็น
มันสิปวดมาถึงหรอกนี่โคมาแม่นบ่ปวดมันยาวมาถึงผมเอา ยามเจ้าตัวคนตัวเป็น จ้างไม่โคมาตั้งพันหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวไปก็บ่
มากหลายตัวบาทเดียวนี้บ่
ไปอยู่เผยเนาะไว้จ้างมาในโคเขาเดียวถึงสองพันห้า
เขามาอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไปร่วม แต่เขาเคลื่อนที่เขาจะเอาหาพันมันหลาย
คนขุด แล้วป่านนี้เนาะ ไหวสิบ่หินมึงแนวพุ่นน่ะ
บ่
หินไม่แล้ว หินไม่พอไป
ลงเขาบ่ได้ดอก ต้องอันห่อใส่ผ้าขาวธรรมดาเขา อืม อืมลมอยู่ห่อใส่ผ้าขาวธรรมดา สอดไว้อืม อืม คนพูดน้อยๆนึง ร้อยห้าสิบเส้นเท่าละ
นี่นะตัวนี้นะพอ หกสิบเลย ที่บ่กลัวหันบ่
ลงนะ ความกว้าง
เขาบ่ได้
ความกว้างความสูงนี่ความกว้างกว้างความสูงกว่า
ความสูงมันก็น่าจะได้อยู่ความหลง
งานอยู่แต่ความกว้างนะ
ความกว้างคือความกว้าง
นี่แหละ ผมว่าอยู่บ้านแบบนี้ผมว่า
แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นน้ำเขาว่าบ่ได้เบิ่งน้ำเขา
อืม
เอาเขาเยอะนะ เขาก็จะเอาเขาเยอะ
ก็แปดสิบ
เนี่ยผมบ่กินนาทีเขาไปหาไม่รอด
ตัวผู้ไปซื้อว่ามันแปดสิบเด้ สองร้อยต้น
เขายังมากินได้
คุณพ่อกวางโอ้โหไก่นะ
ว่าแปดสิบนี่ไปหาซื้อได้ดิ
พ่อทั้งกว้างอ่ะนะ
ต้นสิไปบ่ ไปยาพาไปคันอยากไปกินข้าว บ่ไปดอกว่าติ
ทำอะไรไปก็ย่างไป รับก็ได้เด้อ
เดี๋ยวอียาพาไปคันสิไป
เราสิไป
บ่ไป บ่ไป ยาพาแวะมาเบิ่งงานไอ้ไอ้ปิก
นะ
เพิ่นกิน
ย่าไปทางไหนมา
อันอยู่บ้านหั่นแหล้วบ่ได้ไปไส โทรหาอันพ่อคำอยู่ว่าเพิ่นเข้าไปโรงพยาบาลแล้วบ่เพิ่นบ่รับสาย ไปแล้วบ่ยัง
ไปแล้วได้
ได้แล้วบ่ไปเออ อ่าน
แต่ว่ากลับไปทาดนอยู่ค่ะเพราะว่า
อันเออเพิ่นก็ประสานเออก็ใครก็บ่ไป ไปหาหมอเจาะหั่นล่ะว่าติยายโทรหาหัวหน้าพยาบาลให้เมื่อวาน
มา มันจะไปแพ้เอา
ก็ได้เรียบร้อยใบเกิดใบตายได้แล้ว
ยังครับยังพอยังบ่แล้วพอเอาเอกสารผู้ใหญ่บ้านเซ็น
อ๋อ ยังของอันนั้นบ่ยังของพยาบาลบ่บัดนี้ แต่ว่าใบจากโรงพยาบาลได้แล้ว ใบรับรองนะ
พอดีว่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็เลยมาให้อันพยาบาลเนี่ยแจ้งพยาบาลรอบนึง
อืมเกิน
พยาบาลรอบนึง
เกินยี่สิบสี่ตัวโรงพยาบาลบ่ออกให้ว่าติ
แต่มันโทษโรงพยาบาลไปมันทางโรงพยาบาลก็โทษไอ้โรงพัก
เอาบ่อ่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะผมไปเอา
แม่ต้องไปอ่านมึงสำนวนตำรวจ
ผมไปเอาใบ ผมไปเอาใบแล้วใบ
บ่ถึงตามกล้องไว้หรอก
ผมไปเอาใบแล้วน่ะใบมันอยู่โรงพยาบาลแต่บังเอิญตำรวจก็ว่าถ่าโรงพักโรงพักก็ว่าถ่า
เขาก็กลับ
ถ่าโรงพยาบาลแต่เอกสารที่มันพร้อมมันพร้อมอยู่ที่โรงโรงพยาบาล
อืม
เพราะว่าเขาล่อสำไอ้ล่อบันทึกประจำวันของร้อยเวร
อืม
เพราะว่าไอ้หมอเนี่ยเขาบ่ได้ไปที่เกิดเหตุเขามาเนี่ยเขาเลยบ่ชันสูตรต้องแค่ว่าไอ้คำให้การของร้อยเวรนี่เขียนจังไดอะนะ
อืม
เรื่องเขาก็บ่เข้าใจกันเนาะย้ำผิดพลาด
เพราะว่าที่นี่บัดที่นี่
การให้การ
การให้ถ้อยคำของโรงพยาบาลกับตำรวจเนี่ย
เออ
ไอ้ตำรวจไปเป็นที่เกิดเหตุ แต่ประกาศระบุสถานที่ตาย
โอ้
แต่โรงพยาบาลบ่ได้มาที่เกิดเหตุแต่ระบุที่ตายได้ฮะที่ตายของของไอ้ของโรงพยาบาลนี่คือสถานที่โรงพยาบาล
อืม
แต่ที่ตายของไอ้ไอ้ใบตำรวจนี่เว้นไว้บ่กล้าเขียนนี่เป็น
ตามตามหีบมัน
เขาเว้นไว้เขาบ่ได้ระบุแล้วก็หมายเลขสิบสามหลักทะเบียนบ้านสองคนบิดามารดานี่ก็บ้านอย่างนี้ก็ซื้อ
เอาลุงวุฒิมันต้องใส่ท่ออีกท่อนึง
ความยาวบ่ได้
ซื้อท่อท่อนึงบ่พอ
เพราะว่ามันแค่
แค่เม็ดกลัวนึงเม็ดกลัวเม็ดกลัวนี่
เพราะว่าหีบมันสองเมตร
ปั๊บรถอยู่พุ่นละ
เมตรแปดสิบอันนี้อ่าเมตรแปดสิบ
แจรถอยู่แจน่ะ
แจกันให้ลูกไว้แล้วแม่นบ่
นี่ก็นึงเอาไปเก็บไปใส่
พอดี
พอลงเมืองพอดี
ก็อยู่น้ำปอบเด้อล่ะ
กุญแจรถอยู่น้ำป๊อบอยู่บ่
เดี๋ยวป๊อปไปอยู่นี่
อืมนั่นเด้อยู่น้ำมัน
ไปไปแม่ลูก
อืมเด้
แจรถใหญ่แหม
อยู่ในรถเสียบอยู่ในรถ
นะแม่ที่เอาไปจากพ่อเมื่อคืนนี่ไว้ใส่
ยืนรถยืนรถแจรถ
อืม
แจรถใหญ่รถทั้งสองลูกเลยบ่
ทั้งสองลูกเลยบ่ลูก
ลูกเดียว
เงาอะไร
แจนะพี่ปาไปพี่ปาไว้อยู่แล้วพี่ปาเขาสลอนนี่
พี่ปาครับไป
แจที่แม่ปลดไปเมื่อคืนนี่ไว้ใส่
นี่ห้องมันทางหลังนี่มันจะเคลื่อน
จำบ่ได้แล้ว อืมหลงอยู่ในกระเป๋าหั่นละ
ก็เราไปซื้อเรื่องกุญแจเรื่องโทรศัพท์เมื่อคืน
อืม
ห้องไว้ดีทำมัน
เกียร์เกียร์สามลงรถทางไว้สมบัติ
ผมทางเขาเขาผมทานแล้วเขาก็เอาบกปูใจ
ปกติทอนหนึ่งมันหกสิบเซนโอ้ยทอนมันสองเมตรเอาถมมาทางผู้ลาทั้งบุญ
อืม
ทางสองทางสองอยู่ร่วมกันว่ามันคือเด้อมันมีว่าลองทองอยู่เด้อ
เออบัดเฮาเฮาเกียร์ลงแล้วเฮาจังแต่งพอใส่บาตร
เขาเขาว่าบก
มาเงินเราก็แพง
เอาเลยเอาแม่ไปเลย
ไม่ได้ปลาไปเลยกันนะสุดแล้วละ
คอยไปคอยมาเด้อลูกเอ้ยขับรถนะ
กุญแจให้เรากุญแจ
เสียบอยู่ในรถอืมเสียเอารถน้อยไปบ่
รถนี่นะไปมันมีซ้ำแล้วก็
อืม
แต่เขาก็จะเฝ้าลงหลายเพราะว่าเขาสิได้เบิ่งทอแต่งทอไปนำ
เอาพ่อมาเคลื่อนเอาพ่อมาเคลื่อนหนุนพ่อมาเคลื่อน
อืม
หนุนไว้พ่อมาเคลื่อนพ่อ
มันมีทางเขามาจะเจอเดินมานี่เนาะ
รถพอดีรถเป็นโค้งเข้ามา
อืม พอดีเป็นมีทางเขามา
คิดเด้อคิดเด้อเกียร์รถเด้อ
แบกจูไปแล้วกันนะ